สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyนะคะ กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่าหลุมในกำแพงนะคะ เกมมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราทำท่าทางแต่ แต่ละ แต่ละอันนะคะ มันก็จะเป็นแบบหลุมๆให้เราให้เราหลบได้นะคะ อืม ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่อยู่ทีมสีอะไร พี่จะดูจากตรงนี้นะ เหมือนกับพี่อยู่กับทีมสีเหลืองนะคะ พี่อยู่ทีมสีเหลืองแล้วมีคนเดียวด้วย สีน้ำเงินก็มีคนเดียว สีแดงมีสองเลยอะเกมคือแบบคนมาเล่นไม่ค่อยเยอะนะคะ โอ้โห ตาพี่แล้ว ตายแล้วเด้อ นั่ง เออ ได้ไหม เฮ้ย ได้เฉย ผ่านแล้ว ครั้งหนึ่ง เวที เวทีรอบสองรอบทีม มาดูกันเขาจะรอดไหม สองคนนี้ โอ้โห บาดาน่า เขาจะรอดไหม บาดาน่า เออ เขาไม่รอด แฟลเขาไม่รอด ตาคนสีน้ำเงินแล้ว อืม อ่ะ แล้วพี่ล่ะ อ่ะ พี่มีคนเดียว <laughs> แบบยาก ไม่ยากเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 วาย ไม่ชนะสักรอบเลยอ่ะ ดูพี่ ดูพี่ ดูพี่เป็นตัวอย่าง พี่อยู่คนเดียวเนี่ย อู้ง่ายๆ แบบ แบบนี้มันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ง่ายง่ายคือแบบทีมสีเหลืองชนะไปแล้ว เก็บคะแนนใหม่ ทีมยิงปืน ทีมไหนยิงปืน เวทีหนึ่งรอบเดียว เราเหรอ อ๋อไม่ใช่ เขาก็ไม่บอกสีมาว่าสีอะไร กระโดดความยากปกติ เอ้า เก็บคะแนนใหม่ ดูพี่ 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 มาตาคนน้ำเงินแล้ว มาดูกันเขาจะชนะไหม โอ้โห วัด เออแล้วเขาจะรู้ไหม เฮ้ย ชนะเฉย อู้ได้สิบแต้มเลยเหรอ พี่ล่ะ พี่ล่ะ ตาพี่บ้าง อืม ได้สิบแต้มเลยอ่ะ โอ้ ผ่านไหม เฮ้ยผ่าน ได้สิบเหมือนกัน สีแดงล่ะ จะได้เท่าไหร่ ง่ายๆอ่ะ อันนี้ ถ้าทำไม่ได้คือแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ อืม อุ้ยได้คนละสิบแต้มหมดเลยอ่ะ อ่า ทีมละสามเลย โอ้โห <laughs> จะรอดไหม อ้าว เฮ้ย ได้ยี่ได้สามได้ยี่สิบเลยเหรอ ตาเราบ้าง ตาเราบ้าง ก็ได้ยี่สิบเลย อืม ง่าย อืม ไม่ผ่าน อยากได้เจ็ดสิบ อะไร มา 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 อู้ท่าง่ายๆ อุ๊ย ได้ยี่สิบเหมือนกัน ทีมเหลืองและทีมแดงถูกมัด <laughs> อะไรเนี่ย อะไรนี่ เฮ้ยเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนแล้ว เขาอยากอยู่ทีมเรา มา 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 What the โอ้โห ว้าย ใครมันจะไปผ่านนะทุกคน เฮ้ยทำไมเขาง่ายอ่ะทำไมของเรามันไม่ง่ายอ่ะ ง่ายอะไรเขาก็ผ่านอยู่แล้วว่ามันง่าย อุ้ยตายเพื่อนแล้ว เอาให้ได้นะเอาให้ได้ ระดับยาก สีส้มโอ๊ต เฮ้ย ตาเราบ้างตาเราบ้าง เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ โอ้โห อันนี้ไม่ยากเลยนะ ง่าย เออยืนนิ่งๆเฮ้ย ได้ยังไงอ่ะ ให้ได้นะน้อง อันนี้ง่ายมากหนูผ่าน ทำไมหนูผ่านไปไม่ได้ง่ายนิดเดียวเองอ่ะ ไม่ อะไรกันเนี่ยครับวิ่งตายแล้วแหละ ปกติอืม เฮ้ย โอ้ อะไรทุกคนไม่ผ่านสักตาเลย ตอนนั้นพี่ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากมาดูคลิปพี่ด้วยนะ ตบมือพี่ด้วย